สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวแน๊กเกษตรเลี้ยงชีพเหมือนเคยนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีทำบ่อกระชังบกนะครับผม ทำง่ายๆครับ เลี้ยงง่ายๆ เลี้ยงปลานะครับ ไม่ต้องกลัวงูเข้านะครับผม ทำยังไงก็ได้ให้ประหยัดงบเราที่สุดนะครับ ในการเลี้ยงปลาเราต้องทดลองดูก่อนนะครับ นี่จะเป็นบ่อของผมเองนะครับ กันทิกาฟาร์มนะครับ ทำไม่ยากครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ทำไม้นะครับ ไม้ไผ่หรือไม้ยูคาก็ได้นะครับ แหลมๆข้างนึงนะครับ แล้วก็มีกระเบื้องเก่า หาซื้อได้ครับ แผ่นละ สิบห้าบาท ยี่สิบบาท วิธีทำก็ไม่ยากครับผม ตอกลงแบบนี้เลย ตอกลงไปแล้วก็เอากระเบื้องวางวางวางนะครับ ไม่ต้องขุดดินนะครับแบบนี้ จะใช้ไม้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นไม้ทั้งหมดอยู่ที่ สิบสาม สิบสาม ชิ้นนะครับ ฝังดินลงไปเลยนะครับ แล้วก็ปูบ่อเข้าไปหนีบด้วยผ้านะครับ หนีบ หนีบด้วยตัวหนีบผ้านะครับผม เอาอย่าลืมลองลองนี้นะครับ ถุงปุ๋ยนะครับข้างล่าง กันเศษแก้วเศษขยะนะครับ เดี๋ยวมันมาทิ่มผ้ายางเรา จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ พอทำเสร็จนะครับ ทำสองคนนะครับ ช่วยกัน นี่ครับตัวหนีบผ้าหนีบตามขอบตามมุมแบบนี้ครับข้างบน เพื่อจะกันนะครับ กันน้ำ กันน้ำแบบเข้าไปแล้วมันจะยุบตัวลงนะครับ เพราะต้องหนีบไว้นะครับ ซึ่งจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงปลาได้จริงนะครับ ไม่ต้องกลัวกลัวว่างูจะเข้านะครับ มีต้นพืชน้ำนะครับ ต้นกระจับเขาควายลงให้เขาด้วย จะเป็นพืชน้ำลอยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวแน๊กด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครสนใจหรืออยากสอบถามก็สอบถามได้นะครับ Facebook บ่าวแน๊กเกษตรเลี้ยงชีพนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ